มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว บทที่เก้าข้อที่สิบสี่ ถึงข้อที่สิบเจ็ด ความว่า วันหนึ่ง บรรดาศิษย์ของยอห์นเข้ามาทูลถามพระเยซูเจ้าว่า ทำไมพวกเราและพวกฟาริสีจำศีลอดอาหารแต่ศิษย์ของท่านไม่จำศีลเลย พระองค์ทรงตอบว่าผู้รับเชิญมาในงานแต่งงานจะโศกเศร้าหรือขณะที่เจ้าบ่าวยังอยู่กับเขา แต่จะมีวันหนึ่งที่เจ้าบ่าวจะถูกแยกไป วันนั้นเขาจะจำศีลอดอาหาร ไม่มีใครนำผ้าใหม่ ไปปะเสื้อเก่า เพราะผ้าใหม่ที่นำมาปะเสื้อเก่านั้นจะหดตัว ทำให้รอยขาดมากกว่าเดิม ไม่มีใครใส่เหล้าองุ่นใหม่ลงในถุงหนังเก่าเพราะ ถุงหนังจะขาดเหล้าองุ่นจะรั่ว และถุงหนังจะเสียหายไปด้วย แต่เขาย่อมใส่เหล้าองุ่นใหม่ลงในถุงหนังใหม่ และทั้งสองอย่างจะไม่เสียหาย คุณผู้ฟังครับบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิวในวันนี้ ทำให้เราได้เห็นว่า สาวกของจอห์นนั้นจำศีลอดอาหาร เพื่อแสดงการสำนึกในความผิดบาปและเตรียมตัวต้อนรับการเสด็จมาของพระผู้ไถ่ ส่วนศิษย์ของพระเยซูเจ้าไม่จำเป็นต้องจำศีลอดอาหารเพื่อเตรียมตัวต้อนรับการเสด็จมาของพระผู้ไถ่เพราะพระองค์มาอยู่กับพวกเขาแล้ว และพระเยซูเจ้าพระองค์วันนี้ก็ไม่ได้ประณามการจำศีลอดอาหาร เพราะพระองค์ก็ทรงอดพระกยาหารเช่นเดียวกัน แต่วันนี้คุณผู้ฟังครับพระองค์ทรงเน้นย้ำเป็นพิเศษว่าต้องมีเหตุผลที่ดีในการจำศีลอดอาหาร คำสอนของจอห์นผู้ทำพิธีล้าง รุนแรงและก็เน้นบทบัญญัติ เพราะฉะนั้นเมื่อผู้คนพิจารณาดูบทบัญญัติของพระเป็นเจ้าและเปรียบเทียบกับตนเองก็จะตระหนักว่าห่างไกลจากมาตรฐานมากนัก และก็จำเป็นเหลือเกินคุณผู้ฟังครับ ที่จะต้องกลับใจ คำสอนของพระเยซูรวมศูนย์ที่ชีวิต และผลที่เกิดจากการหันจากบาปมาหาพระองค์ เพราะฉะนั้นศิษย์ของยอห์น เริ่มต้นถูกละ แต่เขาต้องก้าวต่อไปอีก หนึ่งก้าวและวางใจในพระเยซู บทพระวรสารวันนี้ จึงเป็นข้อคำถาม ถามเราว่าเรา มุ่งที่ไหน ที่บทบัญญัติหรือที่พระเยซูคริสต์เจ้า วันนี้พระเยซูเจ้าได้ตรัสเปรียบเทียบอาณาจักรสวรรค์เหมือนพิธีมงคลสมรส เหมือนพิธีแต่งงานโดยมีองค์พระเยซูเจ้าเป็นเจ้าบ่าว เพราะฉะนั้นบรรดาศิษย์ของพระองค์จึงเปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดี เมื่อเจ้าบ่าวยังอยู่ย่อมเป็นการไม่ถูกต้องที่จะทุกข์จะโศกหรือจะจำศีลอดอาหาร ผู้รับเชิญมาในงานแต่งงานจะโศกเศร้าหรือขณะที่เจ้าบ่าวยังอยู่กับเขา ไม่มีใคร นำผ้าใหม่ไปปะเสื้อเก่าเพราะผ้าใหม่ที่นำมาปะเสื้อเก่านั้นจะหดตัวทำให้รอยขาดมากกว่าเดิม ไม่มีใครใส่เหล้าองุ่นใหม่ลงในถุงหนังเก่าเพราะถุงหนังจะขาดเหล้าองุ่นจะรั่วและถุงหนังจะเสียหายไปด้วย ใน สมัยนั้นในยุคนั้นคุณผู้ฟังครับ ไม่ได้เก็บเหล้าองุ่นไว้ในขวดแก้วเหมือนยุคปัจจุบัน แต่เก็บไว้ในถุงหนังแพะ เย็บริมอย่างแน่นหนา เหล้าองุ่นใหม่จะขยายตัวขณะหมัก ทำให้ถุงหนังยืดออก เพราะฉะนั้นเมื่อเหล้าองุ่นหมักได้ที่แล้ว หากใส่เหล้าองุ่นใหม่เข้าไปอีกถุงหนังที่ยืดเต็มที่แล้วก็จะปริขาด เหล้าองุ่นใหม่ต้องใส่ในถุงหนังใหม่เสมอ วันนี้พระเยซูเจ้า มิได้มาปะชุนช่องโหว่ของระบอบศาสนาในยุคดั้งเดิมยุคนั้น ซึ่งประกอบไปด้วยกฎเกณฑ์และขนบธรรมเนียมต่างๆหากพระองค์ทำเช่นนั้นคำสอนของพระองค์ก็จะทำให้ระบอบนั้นเสียหาย แต่เป้าหมายของพระองค์วันนี้ก็คือนำสิ่งใหม่มา แต่ก็เป็นสิ่งที่ ประกาศกได้ประกาศไว้แล้วก่อนหน้านี้หลายศตวรรษ สิ่งใหม่หรือข่าวดีนี้ระบุว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระเจ้าจะเสด็จมาในโลกเพื่ออภัยโทษบาปมนุษยชาติ และนำเราทั้งหลายกลับไปหาพระองค์ ข่าวดีนี้ เข้ากันไม่ได้กับระบอบศาสนาเดิม ศาสนาเดิมที่ยึดกฎบัญญัติอย่างตายตัว และจำเป็นต้องมีการเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นข่าวดีนี้ จึงเป็นข่าวดีใหม่เสมอ เพราะมนุษยชาติทุกชั่วอายุต้องยอมรับและนำมาใช้ในชีวิต เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังครับเมื่อเราติดตามพระเยซูคริสต์เจ้า เราต้องเตรียมพร้อมสำหรับวิถีชีวิตใหม่ๆมองผู้อื่นด้วยทัศนะใหม่และมีแนวทางรับใช้ใหม่ๆเสมอ ไม่มีใครใส่เหล้าองุ่นใหม่ลงในถุงหนังเก่า เพราะถุงหนังจะขาดเหล้าองุ่นจะรั่วและถุงหนังจะเสียหายไปด้วย ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่านและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ